พี่แขก ไปพักลบหลบล้ม แล้วไปวน
ว่าร้อน
ฮะ
ร้อน
ร้อนเนี่ยไม่ไหววันเนี้ยแต่วันนี้อากาศร้อนจริงผมออกตัวเองโคตรร้อนเลย แล้วไปวนเก็บแถวไหนมาวันเนี้ย
แถวนี้แหละ
ได้เยอะไหม
แล้วก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะ พอขายได้ วันหนึ่งขายกี่ทีกี่วันขายที
วัน วิ่งวิ่งสามรอบ
สามวัน
เออสามรอบเลย
สามรอบสามรอบก็ขายทีหนึ่งแล้วกี่วันขายทีไปเก็บรวมๆไว้
บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บ
นะ
วานวานไม่ได้ออกมาออกมาไม่ไหว
ร้อน
ขาเดินไม่ไหวแล้ว
ปวดขา
เออ
ปวดเมื่อ
ต้องกล้า
ออกมาวันนี้ก็ร้อนเนี่ย
นี่ก็ร้อนมันนี่ก็เรือมาด้วย
โอ้
เรือไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เสื้อ แล้วเดี๋ยวจะเดินไปถึงไหนเนี่ยแยก
นี่แหละ
อ๋อตรงที่เขาทิ้งขยะเนี้ยนะ
อ่านี่ตรงนี้แหละ
แล้วก็อ๋อแสดงมาเก็บประจำเลยตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็วนเข้าบ้านแล้ว โอเคตามสบายผมไปแล้ว นะ